นกงูติ่งตูดเป็นกองว่ากันรำร้องเรียกควันมองเจ้าไปเจ้าอย่าลงอย่าไหล ไปตามเขาเลยเชิญเถิดเชิญควันเจ้าเ
เชิญเชิญขวัญเจ้าเว้ยมาเยอะควันเอ้ยนะ
อ้ย
มาเว้ยปลึงเปลีย
อย่าไปเลอะไปเลยอย่าไปเพลิดเพลินตามธรรมชาติไม่มีอะไรน่าจะรอนอนเอาใบไม้มาทำเอารากไม้มากางนอนมันไม่มีอะไรจะรอนอนเวทนาแม่จะกินก็ไม่อร่อยกินอะไรก็มีแต่ขมกับเปรี้ยวเล่งตาและเลี้ยวก็มีแต่กรวดกับดินตายเชิญเถิดเชิญควันเจ้า
มิเตอร์ บาท บาทปรีปันแซนขึ้นเนี่ยทำไมเนาะ อ่า อ่า ทำ เว้ย
มีแต่ปี
อ่าเมื่อตัดสบาปากกาลังปื้อเปอ
เกี่ยวหากินสารพัด
อ่า
มีแต่พี่ลิงพี่ลาพี่ตาพี่ตองคอยพี่มะเร็ง เก่งขาดเปียดพี่ไอ
มีมะเร็ง
พี่ไข่ตายหาพี่ตีเข้าตาตายโหงบางมาลองมาลวงเอาควันของเจ้าไปเจ้าอย่าลงอย่าไหลไปตามเขาเลยเชิญเถิดเชิญควันเจ้า
เอ้ย
ตามเขามาโยยาวตามพวกพวกพี่น้องน้องในยาวใน โภชนาหารมีตั้งมะพร้าวเจ้าตาลพวกมันนานามีตั้งตัวงาสารพัดปูนมมีตั้งกล้วยสุกโต
อ่า แดง
สำราญอยู่เย็นเป็นใจกินแล้วอยู่เฮฮาเฮฮา ปิยะโอตาเชิญเถิดเชิญ
วันเจ้าเว้ยมาเยอะควันเอ้ยนะ แต่เราใต้นะ
อาเมียนเจย วันละเจ้าไทย มาพูดใจ
อ่า
โนเมียต้องตึงเกลี้ยงจากเสียดไป
เว้ย
โอตตันเราวันหนึ่งคลูนมาใจเจียบงกวน บานเรียนตะ